สวัสดีค่ะ
อ้าวอ้าวอ้าวสุพรรษาเป็นอะไรนั่น อ้าว ไปแย่งข้าวอยากกินข้าวด้วยอ้าวพี่ฟิล์มไปแล้วนุ่น มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ว้ายสุพรรษาเนี่ยไปแย่งข้าวกับคุณป้าได้ไงเนี่ย เร็ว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  พี่ฟิล์มไปแล้วเร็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 ว อ่าสวัสดีครับอยู่กับเราในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับผม พี่ฟิล์ม รอด้วยรอด้วย พี่ฟิล์มพาหนูมาทำอะไรพี่ฟิล์ม อ่า ข้ามมาข้ามมาเร็วข้ามมาเร็วโอ้คนเยอะมากครับผมโอ้นี่ใครนี่ อ่าปลาใหญ่ปลาใหญ่ปลาทองคำมาแล้วอ่า ไปเที่ยวเพิ่งมา อ่าสุพรรษา อ่าเร็วเร็วเร็วสุพรรษาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มามาสุพรรษามาเข้ามา โอ้ วันนี้เรามีงานบุญนะครับ ทำบุญบ้านซุ้มยี่สิบหลังนะครับแต่ว่าสุพรรษาป่วนมากอ้าว ทำอะไรแล้วนั่นนะ ป่วนคุณป้าอีกแล้วอยากกินข้าวเหรอ อ่า อ้าวอ้าวว้ายคุณป้าหลบก่อนคุณป้าสุพรรษาแย่งอ้าวคิมออมวิ่งโอ้ย อ้าว อ้าวอ้าวอ้าวเร็ว เข้ามาเข้ามา อ่าตอนนี้พิธีก็เริ่มแล้วนะครับผม วันนี้มีงานบุญนะครับ อ่าทำบุญบ้านถวายเพลเช้านะครับพระคุณเจ้าก็ มาถึงแล้วนะครับผม คนก็เยอะนะครับแต่ว่าสุพรรษาป่วนอ้าวจะไปเล่นอะไร อ่านั่นมันที่ล้างจานนะลูกโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ออกมาออกมา ว้ายดื้อขนาดนี้เหรอ ไม่ไหวแล้วอย่างนี้ป่วนเหลือเกิน อืม ไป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 ออกไปก่อนออกไปก่อนเอ้าน้องฟิวไปก่อนลูก ออกไปก่อนสุพรรษาโอ้ยป่วนป่วนป่วน เดี๋ยวจะพังงานแล้วนี่ แน่แน่แน่ไปล้วงอะไร ล้วงอะไรอีกนั่น อ่า ออกมาออกมาออกมาโอ้วายสุพรรษานี่ ป่วนเหลือเกินครับ โอ้พี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มจ๋า อ่า วิ่งไปวิ่งมานะครับ วิ่งไปวิ่งมา อ่า ไปป่วนอีกแล้ว ออกมาลูกออกมาเนี่ยนี่ พี่ฟิล์มจ๋า ไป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 โอ้โอ้โอ้วิ่ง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 หน่อยวิ่งหน่อย วิ่งไปเล่นทางใหญ่เลยถนนใหญ่เลยป่วนขนาดนี้โอ้ โอ้ ว้ายจะข้ามจะเล่นแฉะจะเล่นแฉะว้าย พี่ฟิล์มพาวิ่งไปเลยลูกวิ่งไปเลยเออวิ่งไปวิ่งไปอ้าว นี่ครับโอ้เตรียม อ่า สำรับกับข้าวถวาย ภัตตาหารเช้าครับผมว้า อนุโมทนาบุญครับวันนี้ซุ้มยี่สิบหลัง ไอ้ถูกอีกแล้วพี่ฟิล์ม ขอเล่นก่อนนะพี่ฟิล์มจ๋า อ่าทำไมป่วนอย่างนี้นะตัวเอง โน่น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 นี่คือช้างป่วน จะไปถูรถอีกโอ้ยรถคุณแม่นี่นาเนี่ย เดี๋ยวรถจะล้มค่ะ ไปเลยค่ะไปก่อนเลยค่ะสุพรรษาค่ะ น่าป่วนยายเปอีกแล้วอ๋อ จะเล่นอะไรเล่นอะไรเล่นตุ๊กตา อืม อ้าวอ้าวทำอะไรแล้วนั่นได้อะไรมาอีกดึงอะไรมาอีก มันคืออะไรนั่นโอ้ย สายบัว โอ้ยปวดมากเลยวันนี้สุพรรษาไม่เคยปวดขนาดนี้มาก่อนครับ งานบุญวันนี้ทำไมปวดอย่างนี้พี่ฟิล์มถึงกับปวดหัวเลย อย่างนี้ต้องพาไป เก็บแล้วอืมไม่ต้องมาแล้วไอ้อะไรอีกนั่นเล่นแฉะเล่นแฉะอย่านะอย่านะอย่านะเล่นแฉะเดี๋ยวพี่ฟิล์มให้จับแตะต้องตัวไม่เอาไม่เอา ไอ้เล่นแฉะเล่นแฉะหนูขอเล่นก่อนพี่ฟิล์มเอาพี่ฟิล์มวิ่งหนีแล้วเอาเอาเอา อยากเล่นแต่ไม่ได้เล่นนะครับ อืมโอ้ยสุพรรษาเนี่ยไปไปไปไหนอีกแล้วไปไหนอีกแล้ว <laughs> โอ้ยงานนี้สายหัวเลยพี่ฟิล์ม สุพรรษาไม่ยอมฟัง พาไปไหนแล้ว อย่างนี้ต้องเข้าไปเก็บก่อนแล้วเอาไปเก็บข้างใน คอกก่อน ไม่ต้องออกมานะ เก็บก่อนแล้วเข้าไปเลยอ้าว ปวดมากนะครับเดี๋ยวพี่ฟิล์มไม่ได้ใส่บาตรอ่าปิดประตู ครับ อ่าปิดประตูแล้ว ออกมาไม่ได้แล้วเพราะว่าปวดมาก ปวดซะเหลือเกินสุพรรษา ดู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 จะทำอะไรนั่น นี่โดนขังแล้วเศร้าเลย พี่ฟิล์มของหนูไปไหนเนี่ย พี่ฟิล์มไปไหน พี่ฟิล์ม เห็นพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มอยู่ไหน อ่า พี่ฟิล์มเขา ทำบุญอยู่ อ่า หนูใจเย็นสิ อ่า จะลอดหัวออกมาอีก เอาเอาเอา เล่นกับคุณพ่อก่อน เอาเอา ไม่ยอม ไม่เอา ไม่เอา ไม่เล่น อ้าว ฟังเทศน์ฟังธรรมนะครับ ลำดับต่อไปนี้ อ่า อนุโมทนาบุญนะครับ ซุ้มยี่สิบหลังวันนี้ทำบุญบ้านนะครับผม ขอให้ครอบครัวพี่น้องควานช้างอยู่เย็นเป็นสุข มีแต่ความสุขความเจริญและให้ เอฟ ซี ทุกท่าน มีความสุขเช่นกันนะครับผม รับพรนะครับ วันนี้ จากพระคุณเจ้านะครับ อ่า ถวายภัตตาหารเช้านะครับ วันนี้ เอาบุญด้วยกันนะครับ แล้วสุพรรษาล่ะ อยู่ยังไงเนี่ย อ้ายเอาอีกแล้วสุพรรษาเนี่ย โอ้ย สุพรรษาไม่ยอมนะคะ ต้องเจอพี่ฟิล์มค่ะ หนูต้องเจอพี่ฟิล์มค่ะ แม่แม่ค่ะ พี่ฟิล์มของหนูไม่ได้ไปไหนค่ะ คนสวย เอาอีกแล้ว ปีนปีนปีนโอ้ย ปีนปีนปีน สุดยอดเลยครับ สุพรรษาวันนี้ ว้าย อยู่ในข้อก่อนนะ ใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวพี่ฟิล์มออกมาค่ะ คนสวย อ่า ตอนนี้ก็ ถวาย ภัตตาหารเช้านะครับ อ่า ถวาย ถวายครับผม ถวายภัตตาหารเช้า อ่า ได้บุญกันทั่วหน้านะครับวันนี้พี่น้องชาวช้างซุ้มยี่สิบหลัง ก็ พนักงานสวนสัตว์ทุกท่านด้วยนะครับที่มาวันนี้นะครับผม เมื่อวานก็เกิดลมพายุอย่างหนักนะครับ หลังจากที่ทำพิธีเจริญพระพุทธมนต์เสร็จนะครับ ก็ ลมมาพอดีเลยครับผม อานิสงส์ผลบุญก็ทำให้เราแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับอ่า อออกมาแล้วเนี่ยออกมาได้ไงเนี่ยออกมาแล้ว พี่ฟิล์มออกมาแล้วพี่ฟิล์มมาหาแล้วจะไปไหนแล้ว เสร็จงานได้จะไปไหน อ้าว จะไปไหนคะ อ่าไปบ้านค่ะหนูไม่ป่วนแล้วค่ะหนูจะไปหา อ่า น้องยักษ์น้อยกับพี่ต้นอ้อก่อน บ๊ายบายนะคะ แม่ เอฟ ซี ทุกทุกคนทุกท่านค่ะอ่าหนูไปบ้านก่อนค่ะไม่ป่วนแล้วไม่ป่วนแล้วไปก่อนนะคะ แม่แม่ขาพ่อพ่อขา อ่าหนูไม่ป่วนแล้วไปบ้านดีกว่าเนาะพี่ฟิล์มเนาะ อืม ไปบ้านแล้วค่ะ อะไรเนี่ย จะกลับคืนอีกแล้วไม่ไปบ้านเหรอ อ้าวอ้าวไม่ไปบ้านเหรอ ทำไงดีเอาไงดี อ้าว เอาไงดีไม่ไปบ้านแล้วเหรอคะ อ้าว
ค่ะก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่อง Family สีทับไทยด้วยนะคะ ก็ขอให้ พ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ ร่ำร่ำรวยรวยค่ะ ก็ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ โชคดีมีสุขโชคดีมีชัยกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
อ้าวสุพรรษาหนูจะเอาอะไรคะ กลับบ้านได้แล้วค่ะคนสวย อ้าวสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับในช่อง Family สีทับไทยครับ Please Subscribe Like and Share Family สีทับไทย Thank you Good luck Bye bye Let's go ไปบ้านก่อนค่ะแม่แม่ค่ะบ๊ายบายค่ะ